ทะเลน้อย is calling นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเที่ยวทะเลน้อยนะคะ ไปดูสะพานนะคะ สะพานสวยๆ ตามมาดูเลยนะคะ สังสามชัด อ๋อ มีควายเยอะแยะเลยค่ะ ดูค่ะ มีควายเยอะแยะเลย มีนกด้วยนะคะ โอ้ บรรยากาศดีๆมากเลย มากเลยนะคะ สองข้างทาง โอ้ ทำไมสวยงามอย่างนี้บ้านเรา อันนี้เส้นทางไประโนดนะคะ เรากำลังจะไปดูควายน้ำนะคะ ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วสะพานพัทลุงนะคะ สะพานที่มีความสวยงามมากๆนะคะ เขาเรียกว่าสะพานเฉลิมพระเกียรตินะคะ โอ้โอ้ สวยงามมากเลยค่ะ เห็นควายน้ำเยอะแยะเลยนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ โอ้ว้าสวยจริงๆ สวยงามสวยงามมาก ๆ เลย Awake นะ อีกฟ้าเหรอ สวยที่สุดเลย ทำไมสวยงามอย่างนี้ มีนกน้ำเยอะแยะเลยนะคะ ว้าว เหมือนเมืองนอกเลยค่ะ เหมือน irgendwie Neuseeland นะ Siehst du? Ja? สวยมาก ๆ เลยค่ะทุกคน น้ำมากกว่าพื้นป่านะคะ สวยงามจริง ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปให้สุดนะคะ แล้วก็ขับกลับมา เห็นควายน้ำไหมคะ โอ้โห สวยค่ะ สวย ดูตุ๊กตุ๊กคันนี้นะคะ สวยค่ะสวย เดี๋ยวเราค่อยขับกลับมาอีกรอบหนึ่ง ไปให้สุดทางแล้วก็ค่อยกลับกลับมานะคะ คราวนี้จะให้จะขับเองนะคะ จะให้สามีได้ชมความงามด้วย ทำไมมันสวยอย่างนี้ สวยจริงๆเลย มีภาพนกน้ำมากๆเลยนะคะ มีนกยางควาย นกปากห่างนะคะ ที่เห็นนะคะ นกแอ่นทองดำ มีเต่านาด้วยนะคะ อ่า มีนกอีล่ำด้วยนะคะ เห็นตามป้ายเยอะแยะมากเลยนะคะ เป็นแหล่งสะสม อ่า นกน้ำนะคะ แล้วก็มีควายด้วย มีนกอะไรอีกข้างหน้า นกนางแอ่นกินรังนะคะ เราก็จะถึงอีกป้ายหนึ่งนะคะ นกเขาใหญ่ก็มีนะคะ อันนี้ปั่นจักรยานได้ด้วยนะคะ ชมความงามนะคะของธรรมชาติ เห็นมีภาพว่าปั่นจักรยานได้ด้วย โอ้โห สวยที่สุดเลยค่ะ อ้ามีเขาหาปลาด้วยนะคะ เขาหาปลาด้วย โอ้โห พัทลุง ที่นี่พัทลุงนะคะ สวยงามมาก อืม ดูนะคะ ไกลๆเนี่ยก็คือควายน้ำนะคะ เยอะมากเลยด้านขวามือนะคะ มีขนำน้อยอยู่นะคะ ข้างหน้าเราไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือไม่เห็นค่ะ มีขนำน้อยนะคะ น่าจะทำไว้สำหรับหาปลานะคะ ชาวประมงที่เขาหาปลานะคะ เขาจะไว้พักผ่อนนะคะ อันนี้เป็นความคาดเดาของเองนะคะ ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยจะไปนครศรีธรรมราชนะคะ ตรงเลี้ยวขวาก็จะไประโนดไปสงขลานะคะ อันนี้ก็คือสุดทางแล้วนะคะ ก็จะมีอาหารทะเลนะคะ มีของกิน มีของฝากเยอะแยะมากเลยนะคะ บริเวณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ขับกลับนะคะ นี่เป็นสิ้นสุดทางของถนนที่สวยงามแล้วนะคะ แล้วเราก็จะขับกลับกันนะคะมาดูวิวฝั่งฝั่งนี้กันบ้างนะคะ วิวฝั่งนี้ก็สวยนะคะ นี่เป็นที่พักของคนหาปลาแน่ๆเลยนะคะ โอ้โห มาทะเลน้อยเนี่ยไม่ผิดหวังจริงๆเลยค่ะ มันสวยงามมากๆค่ะ โอ้เห็นควายทะเลด้วยนะคะ ดำๆไกลๆด้วยนะคะ เขาไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ห่างไปนิดนึงเป็นแหล่งนกน้ำที่ว่ามีหลายสายพันธุ์มากๆเลยค่ะ
Bleib ich stehen. Diese zwei Haus, da war ich ober der Brücke und unter der Brücke.
อ่าฮะ โอเค
Da vorne, wo, da bleib ich stehen. Wo nicht gefährlich und fertig.
วันนี้อากาศค่อนข้างจะอึมครึมนิดนึงนะคะ
Ja.
วันนี้วันวาเลนไทน์นะคะทุกคน เราขับรถมาเที่ยวทะเลน้อยกัน
In zwei Minuten.
Bleib hier ist gefährlich, ne?
Ich bleibe nicht stehen hier.
Ja.
Jetzt da vorne und in zwei Minuten Regen.
Ja.
Ja, dann ist Regen.
นะคะเห็นควายน้ำไกลๆนะคะ โห ตรงข้างหน้าเนี่ย ควายน้ำเยอะมากๆเลยค่ะ นึกถึงควายน้ำก็จะนึกถึงปลิงนะคะ ปลิงต้องเยอะมากๆเลยเหมือนกันนะเนี่ย ยุ้ย นึกถึงแล้ว อุ้ย สวยมากๆ มีนกปลอดสวน มีนกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เป็นแหล่งนกน้ำ นกประดู่เหล็กก็มีนะคะ ชื่อแปลกๆนะคะ ไม่เคยเห็น
Ah ja. No parking place. Parking zone.
อืม
Rausnehmen.
อื
Wenn der ein bisschen weiter nach vorne.
ม ดูนะคะ ควายน้ำ ตัวสีขาวด้วยนะคะ สวยงามจริงๆ โห ตัวเขาเกลี้ยงสะอาดมากๆเลยนะคะ ตัวเขาสะอาดจริงๆ ไม่เหมือนควายที่แถวบ้านเรานะคะ ตัวนี้สีขาวนะคะ เขาสวยงามมากๆเลย อู้หู นกน้ำก็เยอะแยะมากเลยค่ะ อะไรจะสวยงามขนาดนี้คะ ดูนะครับ นกเป็ดน้ำแน่ๆเลย มีน้องควายนะคะ เขาก็จะสวยงามมากเลยนะคะ ตัวใหญ่นะคะ ตัวที่ว่ามีอายุมากแล้วนะคะ ตัวแม่ตัวผู้หรือว่าตัวเป็นหนุ่มนะคะ แต่นี่เป็น ถ้าเป็นตัวเล็กๆเนี่ย เขามันจะไม่ยาวเท่าไหร่ไม่ค่อยสวย แต่ว่าถ้าเป็นตัวโตๆเนี่ยเขาก็จะสวยงามมาก ดูนะคะ นกเยอะแยะเลยจริงๆดูนะคะ ภาพนั้นเป็นเหยี่ยวแดงนะคะ กินนมแม่ กินนมแม่ อ้อนแม่ค่ะ อ้อนแม่ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ที่เราไปดูมาแล้ว มีนกหลายชนิดนะคะ เห็นไหมคะ แบบอยู่เป็นธรรมชาติไม่ไม่กลัวคนด้วยนะคะ เราอยู่ข้างบนเนี่ย เขาก็จะเดินหาปลาหานกนะคะ หาหาเศษกุ้งเศษปลากินนะคะ นี่เห็นไหมคะ หลายตัวเลยตั้งสี่ตัวนะคะ
Ja, definitiv.
อ่า ดูนะคะ น้ำลึกอยู่นะคะ ขนาดควายยังลอยคอเลยนะคะ ชอบบ้านสองหลังนี้จังเลย ชอบบ้านสองหลังนี้จังเลย อะไรจะโรแมนติกขนาดนี้ อ้า ควายโผล่มาแล้วค่ะ เขาจะเดินตามหลังกันนะควายเนี่ย เดินตามหลังกันขึ้นไปบนบกนะคะ ก็สะอาดมากเลยนะคะ ควาย เราเดินไปดูควายอีกจุดหนึ่งนะคะ พอเห็นไกลๆมันมีอยู่เยอะมากเลย <coughs> มีนกด้วยนะคะ สีสวยด้วยนะคะ น้ำเงินเทา ชะโงดที่ว่าจมูกข้างบนเนินจมูกอะสีแดง สวยนะคะ อืม บินโชว์ด้วย น่ารักจังเลย นี่ นี่มีคู่ด้วย มีคู่ด้วย มีสองตัว วันนี้แดดไม่แรงเท่าไหร่นะคะ พอมันจะอึมครึมนะคะ ครึมบ้างแดดบ้างนิดหน่อยก็ถือว่าโชคดีนะคะ ไม่ฝนไม่ตก ตรงนี้เขาเรียกว่าคลองบ้านกลางนะคะ ควายน้อยนะคะและลูก นี่มีแต่วัยรุ่นนะคะ ห้าตัวนะคะ อุ้ยสดชื่นจังเลยค่ะ โอ้ยมีรถแต่งงานด้วย สวยงามมากๆ ดูนะคะฝนประมาณสองกิโลนะคะ เห็นฝนรำไรแล้วนะคะ ทุกคนคะเราเห็นฝูงนกนะคะ ไม่รู้จะบินโชว์ให้เราดูหรือเปล่านะคะ ขาสีแดงนะคะ หางปีกสีดำนะคะ ขาสีแดงปีกสีดำ ข้างใต้นะคะ สีขาว สวยงามมากค่ะ จะบินโชว์ให้เราดูหรือเปล่าหนอ สวยจังเลยค่ะ เย้ บินแล้ว สวยจังเลยค่ะ เยอะมากนะคะ พวกนกน้ำต่างๆ สวยงามมาก บินโชว์เราด้วย แถวนี้นกกระยางเลี้ยงควายนะคะ แต่บ้านเราจะเป็นนกเอี้ยง แต่ควายที่นี่สะอาดนะคะ ผิวพรรณดีมากเลย ขนอะไรผิวหนังนะคะ สวยงามจริงๆ บายบายนะคะ ทะเลน้อย คลองบ้านกลางนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ ทริปหน้ามากับครอบครัวด้วย ขอให้มีความสุขในวันวาเลนไทน์นะคะ สวัสดีค่ะ